ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ อิสลามกับการแก้ปัญหายาเสพติด ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทุกวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในสังคมทั่วๆไป กำลังคุกคามสังคมมุสลิมเราอย่างหนัก และเป็นเรื่องด่วนที่ควรหาทางแก้ไขให้เด็ดขาด ก่อนที่จะสายเกินไป สิ่งนั้นก็คือยาเสพติด ทำไมจึงต้องรีบแก้ไขล่ะครับ เพราะว่าเหยื่อของผลร้ายจากยาเสพติด ก็คือเยาวชนที่เป็นพลังสำคัญของสังคมเรานั่นเอง ยาเสพติดประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเภทออกฤทธิ์กดประสาท กระตุ้นประสาท หรือหลอนประสาท ล้วนแล้วแต่ให้โทษใหญ่หลวงกับผู้เสพ อาจเป็นอาชญากรโดยไม่รู้ตัว เมื่อติดก็จะหยุดเสพไม่ได้ แต่จะต้องเพิ่มปริมาณของการเสพขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งร่างกายทรุดโทรม และสุดท้ายก็ตกอยู่ในสภาพตายผ่อนส่ง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เยาวชนมุสลิมที่ดีจะเป็นกำลังที่สำคัญในการที่จะพัฒนาสังคมมุสลิมและประเทศชาติให้มีเสถียรภาพและความมั่นคงโดดเด่นในสังคมโลก แต่เยาวชนที่ติดยาเสพติดอาจเป็นผู้ทำลายเกียรติของอิสลาม เกียรติของประเทศไทยเราเสียเอง เพราะยาเสพติดเป็นตัวการบ่อนทำลายสิ่งสำคัญสามประการด้วยกัน ซึ่งได้แก่ สติสัมปชัญญะ ชีวิต และทรัพย์สิน เยาวชนที่ติดยาเสพติดอาจไม่ประสบความสำเร็จในการศึกษา อนาคตมืดมน หากตกเป็นทาสยาเสพติดก็จะทำให้กลายเป็นคนเห็นผิดเป็นชอบ ประกอบอาชญากรรมเพื่อหาเงินมาซื้อยาเสพ เมื่อถูกจับกุมแผนการชีวิตก็ล้มเหลว ในกลุ่มนักเรียนนั้นบุหรี่หาง่ายโดยทั่วๆไป จะเป็นตัวการหนึ่งที่สำคัญที่จะพาพวกเขาไปสู่การเสพยาเสพติดประเภทร้ายแรงอื่นๆ เช่น ดมกาว กัญชา ยาบ้า และผงขาว เมื่อได้รับการชักชวนและสภาพทางจิตใจที่ขาดความอบอุ่นทางครอบครัว ลูกหลานจำนวนไม่น้อยของเรา จึงเกิดความรู้สึกอยากทดลอง และตกเป็นทาสของยาเสพติดในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตาม ความหวังที่จะพึ่งศาสนาในการแก้ปัญหายาเสพติดยังคงมีอยู่ แต่ทุกฝ่ายจะต้องให้ความร่วมมือกันอย่างจริงจัง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับมัสยิด อันเป็นศูนย์กลางการปกครองหมู่บ้านมุสลิม จะต้องใช้หลักการศาสนาโดยตรงที่สั่งห้ามเรื่องยาเสพติด ออกประกาศแก่สัปบุรุษทุกคน สอง รัฐจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ปราบปรามและแพทย์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลร้ายและวิธีการป้องกัน รวมถึงการออกกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดของคดียาเสพติด ซึ่งข้อนี้รัฐก็ดำเนินการอยู่ สาม ครูสอนศาสนาจะต้องปลูกฝังอีหม่านที่เข้มแข็งให้กับเยาวชนและบุคคลทั่วไป ให้มีสภาพจิตใจที่พร้อมสำหรับการต่อสู้กับวิถีชีวิตที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สี่ ครูสามัญรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องเป็นตัวอย่างในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดที่แพร่ระบาดในสังคมเรา ห้า สถาบันครอบครัวจะต้องมีบทบาทในการสังเกตและสามารถกวดขันพฤติกรรมเด็ก และให้ความสำคัญในการดูแลอบรมลูกหลานตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นบิดามารดา เมื่อไม่สนใจต่อปัญหาของพวกเขาไม่ปลูกฝังศีลธรรมและจรรยาก็จะเกิดช่องว่างระหว่างเด็กกับความอบอุ่นทางครอบครัว ในที่สุด เยาวชนที่ควรจะเป็นคนดีของสังคมหันไปพึ่งยาเสพติดและสร้างจุดบอดขึ้นในสังคมมุสลิม ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อิสลามห้ามเรื่องยาเสพติดต่างๆก็เพราะมันเป็นสิ่งโสมมเผาผลาญประโยชน์และคุณค่าอันมากมายที่ชีวิตควรได้รับ เพราะการเสพสิ่งเสพติดเป็นการทำลายสุขภาพทำลายสังคมทำลายเศรษฐกิจ ซ้ำยังเป็นผลร้ายในการปฏิบัติศาสนกิจอีกด้วย เพราะเป็นที่แน่นอนชัดเจนว่าการประกอบศาสนกิจที่ถูกต้องทางศาสนาล้วนมีแรงผลักดันมาจากสติปัญญาที่รอบคอบและร่างกายที่แข็งแรง ด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงแจ้งว่า มุมินที่แข็งแรงนั้นเป็นที่รักของอัลลอฮ์ยิ่งกว่ามุมินที่อ่อนแอ มุสลิมจะต้องมีการปกป้องสังคมให้พ้นไปจากความเสียหายที่จะเข้ามาบ่อนทำลายสังคม เช่นเดียวกันกับพิษร้ายของยาเสพติดต่างๆที่กำลังคุกคามสังคมของเรา ซึ่งเราควรจะร่วมมือกันต่อต้านเพื่อไม่ให้ลูกหลานของเราต้องถูกยาเสพติดครอบงำแต่จะต้องพัฒนาบุคลิกภาพอันดีงามของพวกเขา เพื่อจะใช้สร้างเกียรติภูมิและเป็นกำลังเสริมที่สำคัญของอิสลามและสังคมมุสลิมและประเทศไทยให้มีความมั่นคงเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆตราบนานเท่านาน ขอได้รับความขอบคุณจากศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า